ในครั้งก่อนเนี่ยผมพูดถึงวิสัยทัศน์ของทางปตท.ไปแล้วนะ วันนี้เนี่ยมีอีกบริษัทใหญ่หนึ่งเนี่ยที่เป็นผู้เล่นสำคัญทางด้านพลังงานทดแทน เช่นกันนะครับ ก็คือ Energy Absolute นะ หรือว่า อี เอ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีเนื้อหาใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปวิสัยทัศน์ของทาง อี เอ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยนะ ซึ่งทาง อี เอ เนี่ยก็มองการสร้างทาง Ecosystem ของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเหมือนกับปตท.เช่นกันนะครับสำหรับการผลิตไฟแล้วเนี่ย อี เอ อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็มีโรงไฟฟ้าพลังงานลมอยู่ในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราดูโดยผิวเผินนะ อี เอ กับปตท.เนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นคู่แข่งกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูกันจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะ ทาง ซี อี โอ ของ อี เอ เนี่ยหรือว่าคุณสมโภชน์เนี่ยบอกว่าในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทาง อี เอ จะเน้นยานยนต์ที่มีขนาดใหญ่เพื่อการพาณิชย์นะครับอย่างเช่นรถบัสเรือหรือว่ารถบรรทุกนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยานพาหนะเหล่านี้เนี่ยยังไม่มีผู้เล่นหลักในบ้านเรานะครับ รถยนต์ประเภทนี้เนี่ยระยะทางที่วิ่งต่อวันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ดังนั้นการจะเกิดจุดคุ้มทุนเนี่ยจะเป็นไปได้เร็วกว่านะครับ ในปัจจุบันเนี่ยทาง อี เอ หรือว่า Energy Absolute เนี่ยก็มีการสร้างโรงงานผลิตบัส อี วี นะที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ มีกำลังการผลิตเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ถึง ห้าพัน คันต่อปีนะครับแต่การใช้ไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาหลักๆอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือเวลาในการชาร์จแบตเนี่ยที่ค่อนข้างนานนะ เพราะว่าแบตเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากถูกไหม ดังนั้นเนี่ยทาง อี เอ ก็เลยโฟกัสนะครับ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเรือธงของทาง อี เอ เลยนะครับ ที่เขาเรียกว่า Ultra Charge Solution นะ ก็คือ charger ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่บัสเนี่ย ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ไม่แค่นั้นนะ ในการชาร์จเรือเนี่ยก็ใช้เวลา สิบห้า นาทีเช่นกันนะครับ ซึ่งเรือเนี่ยปกติจะมีแบตขนาดใหญ่กว่าบัสเนี่ย สามถึงสี่ เท่านะ พอผมไปดูกระแสที่ชาร์จเรือเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดสอง เมกะวัตต์นะ คือเป็นเครื่องชาร์จที่กำลังไฟสูงมากๆนะครับ สามจุดสอง เมกะวัตต์ อีกธุรกิจหนึ่งของ อี เอ เนี่ยก็คือโรงงานผลิตแบตเตอรี่ อันนี้เราอาจจะได้ยินข่าวคราวมาคุ้นหูพอสมควรนะครับ คือทาง อี เอ เนี่ยไปซื้อบริษัทชื่อว่าอมิตานะ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่จากไต้หวันนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยทาง อี เอ ก็เอาเทคโนโลยีนั้นเนี่ยมาสร้างโรงงานที่ไทยนะครับ ขนาด หนึ่ง กิกะวัตต์นะครับ ทางคุณสมโภชน์เนี่ยบอกว่าโรงงานนี้เนี่ยจะสามารถขยายกำลังการผลิตได้ไปถึง สี่ กิกะวัตต์อาวต่อปี โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเยอะนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยพื้นที่ที่ใช้สร้างโรงงานเนี่ยรวมถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยสามารถที่จะขยายกำลังการผลิตไปถึง ห้าสิบ กิกะวัตต์อาวต่อปีนะ ซึ่งทาง อี เอ เนี่ยไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ผู้ผลิตอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นผู้ให้บริการด้วยนะครับ อย่างเช่นหากผู้ประกอบการรถยนต์ค่ายไหนก็ตามเนี่ยหรือว่าผู้ผลิตแบตเตอรี่เนี่ยอยากจะมาตั้งโรงงานผลิตแบตก็สามารถที่จะมาตั้งที่นี่เพื่อแชร์ utility ต่างๆได้นะครับ ก็คือไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะ ทั้งหมดข้างต้นเนี่ยก็เป็นวิสัยทัศน์จากทาง อี เอ นะครับ แต่ก่อนจะจบเนี่ยในส่วนสุดท้ายที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจในงานสัมมนานี้เนี่ยก็คือคำถามต่างๆนะครับ ซึ่งผมจะหยิบเฉพาะประเด็นที่น่าสนใจมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคำถามแรกที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยก็คือคำถามที่มีคนถามว่าในขณะที่เรามองว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ อี วี ใน Southeast Asia เนี่ยแล้วเรามองยังไงกับการที่ประเทศจีนเนี่ยจะใช้การนำเข้ารถยนต์แทนการตั้งฐานผลิตในประเทศไทยซึ่งผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่มีความน่าสนใจมากนะ เพราะว่าใครๆก็อยากตั้งฐานผลิตในประเทศตัวเองทั้งนั้นถูกไหมครับ แล้วเราจะสู้จีนได้หรือเปล่านะครับคำตอบของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเนี่ยก็ตอบไว้น่าสนใจนะครับ ก็คือจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการจีนเนี่ยทางผู้ประกอบการจีนอยากมาตั้งโรงงานที่ไทยมากกว่าการนำเข้านะ เพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมโดยคุณพยาวเนี่ยให้เหตุผลว่าเพราะว่าในประเทศจีนเนี่ยจะใช้รถยนต์เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ในขณะที่ในบ้านเราเนี่ยเป็นรถยนต์พวงมาลัยขวาเนาะ อย่างเวียดนามเนี่ยที่เป็นคู่แข่งหลักของเราเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยซ้ายเช่นกันนะ ประเทศเราจึงถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะมีศักยภาพสูงนะที่จะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวานะ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรียกว่าประเทศเราเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีพอสมควรนะทีนี้มันก็เลยมีคนถามต่อนะครับว่าแล้วอินโดนีเซียล่ะ เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีพวงมาลัยขวาเหมือนกันนะครับจำนวนประชากรเนี่ยก็เยอะกว่าเราหลายเท่านะ รวมถึงมีพวก raw material สำหรับการผลิตแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เรียกว่าค่อนข้างได้เปรียบประเทศเราพอสมควรเลยนะครับสำหรับทางคุณสมโภชเนี่ยหรือว่าผู้บริหารทาง อี เอ เนี่ยก็ให้คำตอบสำหรับข้อนี้ได้อย่างน่าสนใจมากนะครับ คือทางคุณสมโภชเนี่ยบอกว่าทุกประเทศเนี่ยก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันและกันนะครับซึ่งเราเนี่ยก็มีข้อได้เปรียบทางอินโดเหมือนกันนะครับ ก็คือด้วยความที่ประเทศอินโดเนี่ยเป็นเกาะนะครับ การจะสร้าง Facility ต่างๆเนี่ยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ยากนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะรายได้ต่อหัวของอินโดเนี่ยถือว่าต่ำกว่าไทยมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยกำลังซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีนะสำหรับอินโดนีเซียนะครับ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีราคาที่แพงกว่ารถยนต์ทั่วไปนะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยทั้งปตทกับ อี เอ เนี่ยก็มองว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผู้ประกอบการเนี่ยยังไม่อยากจะลงทุนโครงการใหญ่ๆนะครับ รัฐเนี่ยควรจะมีนโยบายในการดึงนักลงทุนเนี่ยให้ยังอยู่กับประเทศเราให้ได้นะครับ แล้วก็ให้ขยายการผลิตไปสู่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่ารัฐเนี่ยออกนโยบายช้ากว่านี้ หรือว่ามีความไม่ชัดเจนในนโยบายเนี่ย อนาคตสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะไม่ทันการจริงๆนะครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเนื้อหาดีๆ บทความใหม่ๆ ที่เว็บไซต์ energy for dummies dot com ด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ